สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะ เรามาดูกันว่า สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีตุลก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นสองดาบนะคะ ในตอนนี้อาจจะมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจเนาะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ หรือที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องที่อดทนใน นิสัยบางข้อของเขาทัศนคติบางมุมของเขาอยู่ Nine of Pentacles นะคะ เก้าไม้ สี่ไม้ หกดาบ The Sun ค่ะ สี่เหรียญ Page of Swords Queen of Cups นะคะ และ เจ็ดดาบ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวราศีตุลเนาะ เรื่องความรักของคุณนะตอนนี้เวลานี้เหมือนกับว่ามัน ต้องอดทนกับปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆอะค่ะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ มันเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าแบบเนี้ยคุณไม่โอเค แบบที่เขาทำหรือว่านิสัยที่เขาแสดงออกมาในบางอย่าง แต่คุณก็ยังอึดอัดใจไม่กล้าที่จะพูดกับเขาตรงๆ ไม่กล้าที่จะบอกกับเขาเนาะ กลัวค่ะ กลัวความเปลี่ยนแปลงเนาะ กลัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลายเป็นแบบเรื่องราวได้หรือว่า เอ่อ ในหลายๆครั้งที่มีปัญหามีประเด็นกันเนี่ย ชาวราศีตุลมักจะเหมือนกับว่ายังไม่ได้แบบพูดความในใจอะค่ะ เหมือนไม่อยากเป็นเรื่องไม่อยากเป็นราวเนาะ อืม ในตอนเนี้ยค่ะ อาจจะมีปัญหากันเพราะเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกอะไร มันเหมือนคนรอบข้างอะ เหมือนพ่อแม่พี่น้องเขา หรือทางฝั่งครอบครัวของชาวราศีตุลเองเนาะ ที่อาจจะแบบว่า ยังไม่โอเคกับความสัมพันธ์ครั้งนี้กับชาวตุลนะคะ หรือพ่อแม่พี่น้องของเขาของคุณมี เอ่อ ส่วนที่ทำให้เกิดความวุ่นวายในความสัมพันธ์เนาะ เหมือนกับว่าอาจจะเป็นเขา หรือคุณที่ต้อง support ฝั่งครอบครัวตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นของเขาหรือของคุณน่ะ แล้วมันกระทบกับความสัมพันธ์นะคะ นี่ก็เป็นไปได้เช่นกัน มันออกแนวแบบ เอ่อ ครอบครัวเขาเข้ามาวุ่นวาย แล้วมันทำให้กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ อาจจะมีประเด็นกันได้นะคะ ในเรื่องนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ มันวุ่นวายใจหน่อย แล้วก็ในหลายๆคู่ค่ะ ที่เหมือนก่อนหน้านี้ห่างกันไปเนาะ เหมือนมีเรื่องกระทบกระทั่งกัน มีปัญหากันนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะกลับมาปรับความเข้าใจกันนะ อืม แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีตุลนะคะ ในบางคู่ในบางคนนะมองไปถึงเรื่องอยากที่จะสร้างอนาคตร่วมกันละ อยากที่จะ เอ่อ ลงหลักปักฐานร่วมกันแล้วอะค่ะ มองไปถึงวาดฝันการสร้างครอบครัว ชาวราศีตุลเนาะอาจจะรู้สึกหวั่นใจ รู้สึกหวาดระแวงคนรักอยู่ เพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์อะค่ะ เพราะว่ากลัวว่าจะมีคนเข้ามาวุ่นวายเนอะอาจจะมีปัญหาเรื่องความหึงหวงเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าถามว่าความสัมพันธ์ยังแบบไปต่อได้ไหมยังไปต่อได้อยู่นะ เพียงแต่มันมีความหวาดระแวงมีความไม่มั่นใจหรือว่าในเรื่องที่คุณคิดในเรื่องที่คุณกังวลใจแต่คุณไม่กล้าที่จะถามเขาไม่กล้าที่จะคุยกับเขา กลัวความแบบ กลัวจะมีปัญหากันกลัวจะมีประเด็นกันนะคะในตรงนี้มันมีพลังงานอยู่นะเออยังไงแล้วค่ะความสัมพันธ์นี้ มันยังไม่ถึงขั้นที่จะแตกหักหรือว่าไม่ถึงขั้นที่จะมีประเด็นกันแบบร้ายแรงนะแต่ยังเป็นเรื่องราวที่คุณยังสามารถคุยกันได้คุณยังสามารถที่จะเอ่อก้าวข้ามผ่านมันไปได้อยู่อะค่ะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องวุ่นวายของความหึงหวงหรือเรื่องของครอบครัวของเขาหรือครอบครัวของคุณที่เข้ามามีบทบาทมีแบบ <coughs> ผลกระทบกับความสัมพันธ์นะคะในช่วงเดือนนี้เนาะพลังงานโชว์ขึ้นมานะคะโอเคค่ะเรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขึ้นมาเป็นเจ็ดถ้วยนะคะ The Lover หกถ้วย Justice The Chariot สามไม้ Queen of Swords สี่ไม้ The Fool ค่ะ และ The Hanged Man โอเคค่ะสำหรับพลังงานของเขาในตอนนี้นะคะก็ถือว่ามีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากหรือว่าคิดหลายๆเรื่องเนาะในตรงนี้ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องแบบอยากลงทุนอยากทำธุรกิจอยากหาเงินเพิ่มอะค่ะเหมือนช่วงนี้เขาแบบมีไอเดียเยอะบรรเจิดเนาะถ้าเป็นด้านความรักแล้วคุณก็ตรงสเปคตรงไทยตรงใจเขานะเป็นช่วงเวลาที่เขาก็ เหมือนกับ มีพอมีเรื่องมีประเด็นเนี่ยเขาก็เหมือนกลับมาถามตัวเองอะว่าสุดท้ายแล้วคุณรักเขาแบบ เหมือนที่เขารักไหมหรือว่าคุณจริงจังกับเขาแค่ไหนในตรงเนี้ยค่ะบางทีบางครั้งเวลาเขาอยู่คนเดียวเขาคิดเขาทบทวนตัวเองนะ แต่เรื่องที่มีปัญหาเรื่องที่มีประเด็นกันค่ะบอกเลยว่าเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาขอเคลียร์ใจเขาตอนนี้เขาตัดสินใจที่จะคบคุณแบบจริงจังแล้วค่ะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรักเขาเหมือนกับเขานิ่งแล้วนะเขาอยู่ตัวแล้วเขามองไปถึงเอ่อ ปลายทางของความรักแล้วนะคะในตรงนี้เหมือนกับว่าเขาก็ตัดสินใจที่จะจริงจังแล้วก็ อยากที่จะ คบกันแบบมีอนาคตร่วมกันนะคะในตรงนี้ความคิดของเขากับคุณค่อนข้างที่จะตรงกันเนาะมันเหมือนกับเขาก็มองเรื่อง การแบบสร้างครอบครัวมันเหมือนกับมองไปเรื่องความมั่นคง แล้วก็ไม่อยากที่จะมีปัญหามีประเด็นแบบอะไรที่มันจะทำให้ขัดขัดอกขัดใจตรงเนี้ยเขาก็ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นหรอกค่ะ เขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกสบายใจเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกว่า เอ่อคุณเป็น safe zone ของเขาอะในตรงเนี้ยนะคะ ถ้าในช่วงเดือนนี้อย่างที่มิกะบอกนะว่าเขาเหมือนมีเรื่องคิดเยอะคิดมากมีหลาย ๆ เรื่องต้องคิดที่เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องเงินเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะ มันก็อาจจะทำให้เหมือนกับ เอ่อ เวลาที่จะเจอกันอาจจะน้อยลง เพราะเหมือนในตรงเนี้ยเขา active เรื่องงานนะคะในช่วงเดือนนี้เนาะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารักเขามีใจให้กับคุณไหม สิบถ้วยนะคะ หกเหรียญ Queen of Cups เจ็ดเหรียญค่ะ The Hermit เขามีใจให้กับคุณเขาจริงจังนะ แล้วก็อยากที่จะแบบไปต่อความสัมพันธ์นี้แบบยาวๆแหละ เพียงแต่ว่าในบางครั้งในบางทีอะค่ะ บุคลิกของเขาตัวตนของเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกด้านความรัก เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปากหนัก หรือว่ามันอาจจะแบบไม่ค่อยกล้าเกรงใจอะไรพวกนี้ค่ะ เขาอาจจะไม่ค่อยได้พูดความว่ารักออกมาเนาะ แต่ว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีกับคุณเขาก็เต็มร้อยแล้วล่ะค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะว่าคู่ที่โกรธกันมีปัญหากันจะได้เคลียร์ใจกันไหมเอ่ย หกดาบค่ะ ก่อนหน้านี้ในหลายๆคู่อาจจะบอกเลิกบอกยุติความสัมพันธ์กันไป งอนกันขั้นสุดค่ะ ห้าดาบเนาะ เดอะซันค่ะ สองเหรียญ สามถ้วย โอเคค่ะ คู่ที่โกรธกันมีปัญหากันเนาะ เดี๋ยวจะกลับมาเคลียร์ใจยังไงก็ตัดกันไม่ขาด สองเหรียญขึ้นมา สามถ้วยขึ้นมาค่ะ หลังจากได้เคลียร์ใจแล้วความสัมพันธ์จะกลับมา happy ending อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ หกถ้วยค่ะ Nine of Wands Queen of Pentacles Death และเก้าเหรียญนะคะ สี่ดาบ หกเหรียญ แปดไม้ เก้าดาบนะคะ และเจ็ดถ้วย อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวมีการขยับกล้องนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ ก็บอกเลยว่า อ่า ระหว่างคุณกับเขาเนาะจะช่วยกันประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ เหมือนกับว่าหมั่นคอยดูแล take care กัน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาปรับตัวเข้าหากันเนาะ ในตรงนี้ค่ะ เรื่องราวที่มีปัญหามีประเด็นนะ มันจะค่อยๆ เขาเรียก ค่อยๆเรียนรู้กัน ค่อยๆรู้นิสัยใจคอกันไป ต่างคนต่างมีแบบ ความมั่นคงให้กับให้แก่กันนะคะ แต่ในตรงนี้มันจะขึ้นมามีพลังงานของความน้อย ความน้อยใจเกี่ยวกับเรื่องของเวลาเนาะ ขาดการดูแล take care จากคนรักอะค่ะ มันเหมือนกับว่าอย่างที่มิกาบอกนะ เหมือนเขาเป็นคนที่ลุยๆนะ เป็นช่วงเวลาที่เขา คิดเรื่องงานหรืองานเข้างานเยอะงานยุ่งเป็นช่วงเวลา make money อะค่ะ มันก็อาจจะทำให้คุณกับเขาเอ่อไม่ค่อยได้เจอกันหรือว่าเวลาที่จะเจอกันน้อยลงแล้วมันอาจจะเกิดปัญหาความน้อยน้อยใจเกิดขึ้นได้ ในตรงนี้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้ว มันจะได้ปรับความสัมพันธ์ได้ปรับความเข้าใจกันเนาะเพราะยังไงแล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของ เอ่อจิตใจอะบางทีความรู้สึกอะค่ะแล้วมันไม่ได้พูดออกมาบางทีบางครั้งมันก็เลยมันจะเกิดอารมณ์ขุ่นมัวขึ้นได้อะค่ะระหว่างคุณกับเขาเนาะแต่ก็ถือว่ายังปรับกันได้อยู่ค่ะในตรงนี้ มีเรื่องเครียดๆเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายแล้ว เขาเรียกอะไรมันเหมือนคิดทบทวนไปทบทวนมายังไงแล้วคำตอบก็ยังเป็นเขาอยู่อะค่ะยังไงเราก็ยังเลือกเขาคนนี้เนาะก็ถือว่าความสัมพันธ์ยังไม่ราบรื่นเนาะช่วงที่ต้องให้กำลังใจให้กันและกันเยอะๆอะค่ะเดี๋ยวมิกาขอเปิดพลังงานของไพ่ให้นะคะ อืมเพราะว่าพลังงานของความรักอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามานะแต่ก็ถือว่าทุกคู่ต้องเจออะค่ะ Page of Pentacles สามถ้วย Page of Cups The Hermit นะคะพลังงานของเขาเป็นคนไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอยู่แล้วเนาะบางทีบางครั้งก็ทำให้เกิดความน้อยน้อยใจเกิดความเข้าใจผิดกันได้ค่ะ สิบถ้วยยังไงแล้วพลังงานของความรักยังอยู่พลังงานของความมั่นคงในความสัมพันธ์ อุปสรรคปัญหามีเข้ามาบ้างเนาะก็ถือว่าเข้ามาให้ได้เรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นนะคะเจ็ดไม้ The World เนาะเดี๋ยวมันจะค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับกันไปอะค่ะ พลังงานไม่ดีต่างๆนานาเดี๋ยวก็จะหมดไปเนาะด้วยพลังงานของ The World ขึ้นมานะ Queen of Wands พลังงานความมั่นคงของความสัมพันธ์เข้ามาค่ะสามเหรียญการวางแผนการแบบ สร้างอนาคตร่วมกันค่ะในตรงนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวคุณจะหลุดพ้นจากเรื่องราวที่มันทำให้เป็นปัญหาเป็นประเด็นเรื่องราวที่เป็นอุปสรรคเรื่องราวที่มันค้างคาใจที่มันบั่นทอนจิตใจ หรือเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันพวกนี้ค่ะมันจะค่อยๆเอ่อผ่านไปเนาะแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะค่อยๆดีขึ้นค่ะก็ถือว่ามีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีนะคะยังไงแล้วมิกะก็เอาใจช่วยชาวราศีตุลนะคะให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่มีอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะแล้วขอให้ความรักสมหวังนะคะแล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ